ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ พาทุกๆท่านนะคะ มา ชมอุปสรรคของกลุ่มศิลปินหมอหลองหมอลำค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นอุปสรรคที่เราจะต้องเจอนะคะ ในหน้าฝนนะคะ ทุกคนค่ะ รถเวทีเครื่องเสียงนะคะ ใครแน่รอบนี้เพิ่นเอารถคันหน่อยมานะพี่น้องนะคะ ปกติเพิ่นจะเป็นรถหกล้อพอดีสถานที่เขามาบ่ได้นะคะ ก็เลยไปเปลี่ยนเอารถหน่อยมา เอารถหน่อยมาก็ยังมาติดลมพี่น้อง <laughs> อุปสรรคในการทำงานของพวกเรานะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งทีมงานของเราจะต้องสู้นะคะ สู้กับฝ่าฝนแล้วบ่พอต้องสู้กับ รถติดลมอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ชีวิตศิลปินหมอหลงหมอลำเนาะตอนนี้ก็กำลัง หาอาสาสมัครค่ะพี่น้อง เก็บของลงจากรถให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะช่วยกัน ดันรถออกนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะก็ ทีมงานของเฮาก็หลายคนอยู่นะคะก็จะมีเจ้าภาพนี่นะคะเพิ่นเข้ามาซอยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ชีวิตที่จะต้องมีอุปสรรคนะคะ ทุกคนค่ะในการทำงานของทีมงานหมอลำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำเดชา ตกลงไปซอยโยกหรือไปซอยหยังนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะทุกคน เอ้ย เนี่ยก็ใกล้เวลาทำการแสดงมาทุกที่แล้วนะคะ พอดีมี เจ้าภาพจ้างให้มาเล่นกลางเว็นนะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าภาพให้มาทำการแสดงกลางวันนะคะ เนื่องในงาน ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็งานแต่งนะคะ ทีมงานทุกคนก็ต้องฝ่าวเร่งเอารถออกนะคะ เพื่อที่จะได้ตั้งเวทีนะคะ ทุกคนค่ะ
พี่น้องครับในช่วงนี้
เพราะว่าพอดีฝนตกหนักนะคะเมื่อคืน
รถเวทีกำลังติดลมอยู่ พี่น้องที่มานะครับพี่น้องที่มาก็ขอให้ท่านได้ รับประทานไปเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยค่ะทุกคน
ท่านที่มาช่วยงาน
เดี๋ยวหมอลำศิริพรจะ
นะครับมาพบปะกับ
พาพ่อแม่พี่น้องนะคะมาเอาใจซอยทีมงานเฮานะคะ
เจ้าภาพ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ส่งกำลังใจให้กับทีมงานเฮาเพื่อีที่จะเอารถขึ้นให้ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ
ม ผู้ช่วยราชัน แล้วก็คุณแสวงนะครับทำหน้าที่
ฝากทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะคะ
ฝ่ายบัญชีต้อนรับเจ้าภาพ
อันนี้ตู้เครื่องเสียงก็ยังไม่ได้เอาลงนะคะ
ต้อนรับแขกเจ้าภาพ
ทุกคน
อยู่ด้านในนะครับอยู่ที่เต็นท์ด้านหน้า
ตู้เครื่องเสียงยังไม่ได้เอาลงนะคะ
นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับรถที่
รถมาสองคันนะคะรถคันหนึ่งขนเวที รถคันหนึ่งขนเครื่องเสียงนะคะ
มาช่วยงานถ้ามาเข้าไม่ได้ นะครับ
เดี๋ยวจะมาพาพ่อแม่พี่น้องรับชมต่อๆไปนะคะว่า
ครับเลยเข้ามา
รถเราจะ เอาขึ้นได้บ่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องนะคะ
เพราะว่าถนน
เดี๋ยวมารับชมกันต่อเลยจ้า
แคบสักนิดนึง ฝนก็ตกด้วยพ่อสินชัยวิเศษนะครับ จาก บ้าน ยางตะเภา มาหอดมาถึงแล้ว ขอเชิญชวนทุกคน วาง ขึ้นบน บ้านเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับในขณะนี้
ตอนนี้นะคะเพิ่นก็ได้นำรถไถนะคะมา ซอยดึงออกนะคะเพราะว่ากำลังของคนบ่สามารถที่จะเอาขึ้นได้นะคะเพราะว่ารถลงไปลึกมากนะคะทุกคนคะก็ จนได้เอารถไถมาดึงออกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งไปกันแล้วกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ
วิญญาณสัมปันโนติโตตวาติโตตวาพระอังคาร
เวลาทำการแสดงก็ใกล้เข้ามาแล้วทุกทีนะคะพี่น้องทุกคนค่ะ ก็เอาใจช่วยกันนะคะว่าจะดึงรถขึ้นบ่นะคะ เราจะได้ฟ้าวตั้งเวทีนะคะเพื่อทำการแสดงให้ทันเวลาของเจ้าภาพนะคะ
มีจะชนะมงคล กุณโทกุณโทจาวิญญาณสัมปันโนติโตตวา
ทางทีมงานก็ช่วยกันเต็มที่เนาะค่ะเนาะก็ได้เชือกได้
ได้
เขาเอิ้นอิหยังล่ะสายดึงนะคะ มาผูกใส่กับรถนะคะเพื่อจะทำการดึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยนะคะว่า จะดึงขึ้นบ่นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นรอชมกัน ตอนต่อๆไปเลยนะคะทุกคนคะเพราะว่า
วิญญาณสัม
ดึงอิดแล้วนะคะมันบ่ขึ้นนะคะ ต้องใช้รถไถนะคะมาช่วยดึงช่วยลากขึ้นไปนะคะทุกคน
ใน
ในสถานการณ์ที่ฝนตกค่ะแล้วดินนะคะดิน เพิ่นเกิดการยุบตัวนะคะเลยเฮ็ดให้ รถติดหล่มเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เลยทำให้รถทีมงานนะคะที่ขนเวทีเครื่องเสียงมานะคะติดอยู่ในสถานที่ออกบ่ได้นะคะพี่น้อง จะเอารถเครื่องเสียงมาลงก็เอาลงไม่ได้นะคะเพราะติดรถเวทีอยู่นะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็
จงท่านเข้า
ทางเจ้าภาพทุกๆคนนะคะก็ช่วยกันนะคะเอาลวดเอาเชือกนะคะมา ช่วยคล้องช่วยเกาะช่วยดึงเนาะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวเรามา รับชมกันต่อไปเลยนะคะว่ารถเราจะขึ้นได้บ่นะคะมารอลุ้นกันเลยค่ะ
สัมปันโนติโตภวาติโตภควาภะเสา กำลังอายุวัน สิทธิแสนพันโตนาราชาสันในนาราคี
ก็ช่วยกันทำเวลาแบบขมักเขม้นนะคะทุกคนคะ
บารมีกาคุณสัมปันโนดัตตาภาตุปัจจรภาโตกา
ระหว่างที่ศิริพรถ่ายทำคลิปอยู่นี่ฝนก็เริ่มรินอยู่คือกันนะคะ
ลาภาโรไมรับกรณีสัจนามงคล
เป็นรินๆเป็นครึ้มๆเป็นฟ้าครึ้มอยู่นะคะทุกคน
พุทโธพุทโธจาริยายสัมปันโนสุโตภะคะวนัตถิเมสรณังอัญญัง
ไม่รู้ว่าเราจะทำการแสดง ได้กี่ชั่วโมงนะคะแล้วฝนจะตกมาอีกอะ
พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะ
เรามารอลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องว่าจะดึงขึ้นบ่นะคะ
โหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเม สรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเม สรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง้โส
เย ขึ้นแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อัตวโต สุกิโตวิรุณโหอุปสาสเนอโรโคสุกิโตโมหิธรรมาตัสสิยาสิ
ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จในการใช้รถไถมาดึงเนาะพี่น้องเนาะ